ดราม่ารถถัง เอาคนที่ต่อย สาม ครั้งแพ้ สอง ครั้งมาชิงแชมป์โอเคกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้เราก็จะมีประเด็นดราม่าให้มาพูดกันเรื่องรถถังจิตรเมืองนนท์ป้องกันแชมป์กับจาค็อบสมิธคนที่แพ้เดนิสและก็เคยแพ้รถถังมาด้วยนะครับ หลังจากที่บอสชาตรีให้จาค็อบสมิธมาชิงแชมป์นะครับก็เกิดดราม่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับ มีดราม่าเกิดขึ้น เขาก็มองว่าจาค็อบสมิธไม่สมควรมาชิงแชมป์นะครับ เนื่องจากเคยแพ้รถถัง มันแพ้แบบไม่ได้สูสีอะไรแบบ แพ้แบบสู้ไม่ได้ก็ แบบก็พูดไม่เกินจริงแหละแพ้รถถังแบบสู้ไม่ได้ แถมยังมาแพ้ให้กับเดนิสอีกนะครับ ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ยิ่งไม่มีโอกาสที่จะเอามาชิงแชมป์แต่บอสใหม่นะครับ บอสจัดให้มาชิงแชมป์เฉยเลยนะครับ ถ้าบอกว่าเออเขาอยู่ใน ranking อันดับอันดับไหนอันดับสามที่จริงก็ก็ดูฟอร์มกันด้วยนะครับ ถ้าจะเอาตาม ranking ก็อีเลียสมามูดี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าฟอร์มก็ดีกว่าจาค็อบสมิธชัดเจนนะครับ แต่และก็อยู่ใน ranking ด้วยน่าจะเอาเขามาชิงน่าจะดีกว่านะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นบอสประกบมานี่ผมก็นึกในใจว่า เอ๊ะอ่ะผมแบบไม่มีชื่อจาค็อบสมิธในหัวเลยที่จะมาชิงแชมป์นะครับ เพราะว่ารถถังต่อยล่าสุดกับจาค็อบสมิธก็คือ ถ้ามันสูสีผมไม่ว่านะครับ ที่จะเอามาชิงแชมป์กับรถถังอีกนะครับ นี่แบบมันไม่สูสีอะไรเลยนะครับ รถถังเจ็บมือยังต่อยชนะได้อะดูเอา ประเด็นก็คือชนะแบบสู้ไม่ได้ ไม่เกินจริงแน่นอนถ้าบอกว่าสู้ไม่ได้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูคลิปนะครับ ตอนที่รถถังเจอกับจาค็อบสมิธนะครับ ก็บอกได้คำเดียวว่าสู้ไม่ได้เลย แต่มาชิงแชมป์แล้ว ก็ บางคนเขาก็อาจจะมองว่าเออรถถังลูกลงลูกรักอะไรประมาณนี้นะครับ และก็ต่างประเทศเขาก็เอาโพสต์ตัวที่บอสจับคู่ให้จาค็อบนะครับ เป็นทำเป็นมีมนะครับ อย่างเช่นต่างประเทศเขาก็เอารูปนักมวยไม่ว่าจะเป็นนักรบนะครับ สถิติการชก แปดหนึ่ง เด็ดดวงเล็กนะครับ ห้าหนึ่ง ก้องธรณี แปดสอง นะครับ เอามาเทียบแล้วก็เอารูปรถถังกับรูปเดนิสที่และก็ใส่สถิติการชกของเดนิสเข้าไปนะครับ ก็คือ สอง แพ้หนึ่ง เอ้ย แพ้สองชนะหนึ่ง อือหือ เรียกได้ว่าเป็นมีมแบบสุดๆเลยแต่ถ้ามาถามความคิดเห็นของผมว่ามันสมควรไหมนะครับ
แต่
ผมก็ยังมองว่ามันไม่สมควรนะครับ เพราะว่า เขาก็เคยต่อยกับรถถังแล้วนะครับ เขาสู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ถ้ามันสูสีนี่ผมไม่ว่าเลยอะไรนะครับ ถ้าจะเอาคนที่สูสีแล้วมาชิงแชมป์ถึงจะแพ้ก็เหอะ แต่นี่มันไม่สูสีอะไรเลย แถมยังมาแพ้ให้กับเดนิสอีก โอ้โห จบกันนะครับ <laughs> มันก็แบบสมมติว่าต่อยต่อยก็จริงนะครับ แต่ผลมันก็รู้อยู่แล้วว่าใครอาจจะชนะนะครับ แต่มันไม่ได้ผิดที่นักมวยนะครับ มันก็เป็นเพราะแบบบอสอะไรเขาจัดนะครับ เขาบอกว่าตาม ranking ranking รุ่นนี้จาคอบสมิธก็เคยชิงแชมป์แล้วนะครับ ก็คือว่าเอามาชิงแชมป์อีกทำไมนะครับ ถ้าฟอร์มเขาถ้าเขาทำฟอร์มสวยๆขึ้นมาผมไม่ว่านะครับ นี่ทำฟอร์มขึ้นมายังมาแพ้เดนิสอีก จบเลยนะครับ ถ้าเอาแต่คนที่อัตราแพ้แพ้เยอะนะครับ มาชิงแชมป์ทุกคนก็คิดเอานะครับ ว่าความขลังของแชมป์มันก็จะค่อยเลือนหายไปเลือนหายไปนะครับ ความขลังของแชมป์นะครับคำว่าแชมป์นะครับ คุณต้องเก่งจริงๆนะครับ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเก่งแค่ไหนฟอร์มดีแค่ไหน แต่ถ้ามาเจอกับคุณแล้วคุณชนะได้นี่มันจะทำให้รู้สึกว่าแชมป์คนปัจจุบันนี่สุดยอดของความเก่งแล้วนะครับ มันก็จะถือว่ามันจะเป็นที่น่าเกรงขามมากๆ ถ้าจะเอาแต่คนเก่งๆไปชิง เอาคนเก่งๆไปชิงไปชิงไปชิงแบบนี้นะครับ แต่ก็ดูเรื่องฟอร์มด้วยนะครับ ที่จะเอาไปชิง ไม่ใช่ว่าเอาคนที่อัตราแพ้โคตรเยอะมาไปชิงนี่ผมก็มองว่ามันไม่ควรนะ อย่างน้อยก็อัตราชนะสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าจะให้ชิงแชมป์ตาม ranking ก็อิลิอัสอิลิยัสมามูดีนะครับ ก็น่าจะคู่ควรกว่าจาคอบนะครับ ตามความคิดของผมนะครับ เขาก็ไม่ได้ต่อยนานหลายปีแล้ว ตั้งแต่ชนะแอสการ์ดทาบาเลสเขาก็ไม่ได้ต่อยเลยนะครับเขาก็เขาก็อยู่ใน ranking อันดับสี่ทำไมไม่เอาเขาไปชิงนะครับ ถ้าถ้าจะบอกว่าจัดตาม ranking นะครับ เขายังไม่เคยชิงแชมป์เลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้นานเข้านานเข้าก็แชมป์ก็อาจจะหมดความศรัทธานะครับ ตามความคิดของผมนะ เพราะว่าคุณเป็นแชมป์คุณต้องเก่ง คุณต้องเจอกับคนเก่งๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับความคิดของผมนะครับ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ และก็คิดว่าเอาใครมาชิงแชมป์ถึงจะเหมาะกับรถถังในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นทาเครุนี่ผมก็ยังมองว่าเออเอามาชิงแชมป์ได้นะครับ เพราะว่าต่อยกับซุปเปอร์เล็กได้แบบหวาดเสียวมากๆนะครับ เกือบจะชนะได้ด้วยนะครับ แถมเรื่องความเร็ว speed หมัดอะไรก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เอามาชิงแชมป์กับรถถังก็น่าจะเหมาะอยู่ แต่ถ้าจะเอาแบบไม่มีดราม่าเอาแบบดีที่สุดก็คือ เอาคนที่อยู่ใน ONE ใหญ่ที่มีอัตราชนะติดต่อกันสัก สี่ห้า ไฟต์หรือว่าไม่เคยแพ้ใครเลย หรือว่าแพ้อยู่นะครับ แต่มันแพ้น้อยกว่าชนะนะครับ ก็คือว่าชนะเยอะกว่าแพ้นะครับ ก็เอามา ชิงแชมป์ได้นะครับ ไม่มีดราม่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ใครดราม่าผมจับแทงเขาเลยนะครับ ถ้าเอาคนที่ฟอร์มโคตรดีแล้วมาชิงแชมป์นะครับ มันจะไร้ข้อกังขาเลย ถ้าจะเอามาชิงแชมป์อย่างเช่นนิโคคาริโลนะครับ เขาก็ชนะติดต่อกันน็อกต่อยสี่ครั้งน็อกสี่คน แบบโอ้โห ถ้าไม่เอามาชิงแชมป์นี่แบบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มันไร้ข้อกังขาจริงๆนี่นะครับ แบบนี้นะครับมันถึงจะคู่ควรและก็เหมาะเจาะ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย ไม่ชอบก็กดไลค์ ชอบก็กดไลค์นะครับ เดี๋ยวปตีได้ด้ามใจ <laughs> ไปแล้วครับท่านผู้ชม